หลากหลายสาระบันเทิง สนุกรื่นเริงบันเทิงสตอรี่
การแถลงข่าวอย่างเป็นทางการสำหรับ RS Music Uprising EP 1 RS Music X โปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่ที่ RS Music ในเครือ RS Group จับมือพันธมิตรค่ายเพลงชั้นนำเพื่อสร้างมิติใหม่ให้กับวงการเพลง โดยมีผู้บริหารเฮียฮ้อสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ. RS ได้ขึ้นมาแถลงประกาศการดำเนินธุรกิจเพลงแบบเปิดกว้าง พร้อมเดินหน้าสร้างความเจริญเติบโตร่วมกับพันธมิตรทุกค่ายเพลงชั้นนำเพื่อยกระดับวงการเพลงไทย และสร้างสรรค์ผลงานเพลง รูปแบบใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นการนำเสนอมิติใหม่ทางดนตรีให้กับผู้ฟังด้วย พร้อมกันนี้คุณกุ้งพรพันธ์ เตชรุ่งชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท RS Music จำกัด ก็ขึ้นมาเผยรายละเอียดของ RS Music Uprising EP 1 โปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่ที่ได้จับมือกับค่ายเพลงต่างๆ บรรยากาศมีการแสดงเพลงนางแมว เพลงร็อกในตำนานที่ทุกคนเคยคุ้นหู โดยโฟมิกศิลปินทีท็อปรุ่นใหม่จากค่าย 411 Record หยิบเพลงร็อกนางแมว วงหินเหล็กไฟในอดีต กลับมาร้องอีกครั้ง กับรูปแบบดนตรีป๊อปแดนซ์ไฮไลท์ของเพลงก็คือการที่เหล่าสมาชิกได้แก่นินจา เมกาโฟกซองและจอ ที่ได้ร่วมแต่งเนื้อเพลงและทำนองร่วมกันกับโปรดิวเซอร์ด้วย ความหลากหลายยังไม่หมดจากโปรเจกต์นี้ด้วย RS Music X เป็นการทำงานร่วมกับศิลปินทรีโอที่มาแรงที่สุดในยุคนี้ ที่ได้เลือกเพลงติดหูจาก RS Music มาทำซ่าซนกว่าเดิม รับรองว่าเพลงต้องเหมาะกับสายโยก เต้นสนุกสุดติดตามสไตล์แน่นอน
ของจอนนี่
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
เพราะเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ชื่นชอบที่สุด แล้วก็รู้สึกว่านำมาดัดแปลงในมุมมองของ
ได้ไหมคะ โอเค ถ้าได้เรียบดีเอาล่ะกราบขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านนะคะ จากทุกค่ายเพลง
ครับสวัสดีครับ ผมบอดแคชครับผมเป็นสมาชิกวง Boom Boom Cash จากค่าย High Cloud Entertainment ครับ เพลงที่เอามาทำใหม่ก็คือเพลงเกรงใจครับผม รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าก็โตมากับเพลง RS ครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเอาเพลงที่ขึ้นหิ้งแล้ว แล้วก็ลงมาทำใหม่ในแบบของเรา มันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งครับผมของชีวิต ของ Boom Boom Cash มันไม่ได้ยากมากเพราะว่าเป็นเพลงแดนซ์อยู่แล้วนะครับพวกผมก็ทำเพลงแดนซ์อยู่แล้ว แล้วก็เรามองแค่ว่าจะทำ sound ที่มันเป็นสมัยใหม่ยังไง เพราะว่าเพลงนี้ก็ 20 ปีแล้ว แล้วก็ sound เพลงแดนซ์มันก็มีการพัฒนามีการดีไซน์ใหม่ๆตลอดนะครับ ก็ความยากน่าจะเป็นการที่เอาของที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แล้วมาพยายามทำให้มันใหม่ให้มันสดครับผมก็คิดว่า ทุกคนน่าจะชอบครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมแชมป์เมราบครับผม ก็รับทำเพลงในโปรเจกต์นี้คือเพลงห่างกันสักพักครับ
สวัสดีครับนินจาโฟมิกครับก็ กับวงโฟมิกนะครับโปรเจกต์นี้ได้ทำเพลงนางแมวของพี่ๆเฮนเหล็กไฟครับแล้วชื่อเพลงใหม่ว่า Bad Cat ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา4EVE นะคะ ก็เป็นตัวแทนของค่าย XOXO Entertainment ค่ะ ก็ได้เลือกเพลงจากกามิกาเซ่มาก็เดี๋ยวดูนะคะว่าจะได้เพลงอะไร
เป็นตัวแทนของค่ายมีเรคคอร์ดนะครับ ก็จะแบบรวบรวมชาวร็อกทั้งนั้นเลยนะครับ พี่ๆอีโบล่า feat กับพี่ริมซีฟูนะครับ แล้วก็มีวงซิลนะครับ พี่เอจิรากร พี่แหลมสมพล แล้วก็จริงๆผมอะร็อกน้อยที่สุดแล้ว แต่ก็ดีใจที่ได้ร่วมกับโปรเจกต์กับ RS อันนี้นะครับ เพราะว่าเราจะเอาเพลงที่ทุกวันนี้ เรียกได้ว่าถ้าเข้าผับหรือร้านอาหารหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยทุกวันนี้เพลงเหล่านี้ยังถูกเล่นอยู่นะครับ ของมีเรคคอร์ดก็จะเอาเพลงเหล่านี้เอามาในแบบฉบับของแต่ละวงแต่ละคน เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเพลงของ RS ทั้งแทบจะทั้งหมดที่เราได้ยินกันมาเนี่ยมันเหมือนสมบัติของชาติเลยนะรู้สึกว่าแบบเป็นเพลงที่เราโตมาด้วยกันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า มันเข้าถึง ทุกๆวัยทุกๆรุ่นนะครับ จนถึงทุกวันนี้รู้สึกว่า มันเป็นการดีมากที่วันนี้เราจะได้เอาเพลงเหล่านี้มาทำในแบบฉบับของแต่ละคนแต่ละวงอีกครั้งหนึ่งซึ่งหลาย ๆ เพลงเนี่ย เราได้ยินแบบนั้นดั้งเดิมมาแล้ว วันนี้จะเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะได้ในฟังในแบบเวอร์ชันของ ทุกๆศิลปินในวันนี้
ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์RS Uprising นะครับ แล้วก็เป็น RS Music X กับค่ายต่างๆนะครับรับรองว่าทุกคนจะได้เห็นเพลง RS ในรูปแบบใหม่ๆเวอร์ชันใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบเต้นร้องแรป dance คือทุกคนมาจากหลากหลายมากหลากหลายค่าย หลากหลาย gender ด้วย แล้วก็หลากหลายแนวเพลงด้วยยังไงทุกคนจะไม่ผิดหวังสำหรับโปรเจกต์นี้อย่างแน่นอนยังไงก็ฝากเพลงของทุกๆคนไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเพลง RS อยู่ในใจของพวกเราทุกคน แล้วรับรองว่าเวอร์ชันใหม่ๆก็จะอยู่ในใจทุกคนทั่วประเทศอีกรอบแน่นอนครับ
ฉันพูดแน่นอน
หลากหลายสารบันเทิง สนุกรื่นเริงบันเทิงสตอรี่